สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน สี่พัน และเครื่องดื่มเปปทีน แปดพัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้นางเอกเบลล่ารานีกำลังดูเรื่องงานพุ่ง Lucky in Game สุดๆ มีทั้งละครที่จ่อคิวลงจอ และกำลังถ่ายทำอยู่อีก เจ็ด วันเต็มเลยทีเดียว โดยล่าสุดได้มาประกบคู่กับพระเอกหนุ่มปากแดงกล้ามโตอย่างอ้ำอธิชาติ ในละครเรื่องใหม่ของเป่าจินจงด้วยล่ะค่ะ
ผู้กำกับรุ่นใหญ่อาตู่นพพลก็ขอฉลองวันเกิดแซยิดครบ หกสิบ ปีด้วยการพลิกมาสร้างละครรักโรแมนติกยกขบวนนักแสดงและทีมงานเป่าจินจง อ้ำอธิชาติ เบลล่า ไอซ์กมลเนต เต็งหนึ่ง แชมเปญเอ็กซ์ บุกป่าฝ่าดงขึ้นชั้น สาม ของน้ำตกเอราวัณกาญจนบุรี เปิดกล้องละครรักเรื่องเพลิงฉิมพลี พระเอกอ้ำเป็นพ่อเลี้ยงหล่อเข้ม เจ้าของปางไม้ภาคเหนือต้องเก่งทั้งขี่ช้างและยิงปืน เบลล่าเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษเหมือนตัวจริง เป็นช่างฟ้อนที่ลีลาสวยจับใจพระเอก แต่มีเหตุให้เข้าใจผิดกันครั้งใหญ่ เกิดเป็นรักสามเศร้า โดยอาตู่ขอสตาร์ทด้วยฉากพระเอกอ้ำต้องเสียท่าให้นักแสดงน้องใหม่ช่องสามนายเด่นคุณ ที่เล่นเป็นควานช้าง พุ่งปาดหน้าเข้าหาสาวเบลล่า แต่ด้านพลังเยอะเกิน เลยร่วงตูมลงน้ำเสียงดังสนั่น ฮากันทั้งกองถ่าย งานนี้ซ้อนนุชยังการันตีความหวานของละคร ด้วยการโผล่มา happy birthday วันเกิดครบรอบ หกสิบ ปี ให้คู่ชีวิตผู้กำกับคนเก่ง ให้สดใสฉ่ำเย็นกันอีกด้วยค่ะ
วันนี้เราก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ วันแรกที่ได้ทำงานกับอาตู่ก็ถือว่าเป็นได้มีโอกาสเป่าเค้กให้อาตู่นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ก็ทุกคนในกองกำลังหวังว่าเมื่อไหร่จะกินกันสักทีนึง เพราะแน่ใจว่าต้องอร่อยแน่ครับ
เด่นคุณเป็นไงบ้างคะ
อ๋อ เป็นหนุ่มควานช้างครับ คือก็ชอบนางเอกครับ แย่งกับพี่อ้ำทั้งเรื่องเลยครับ
เป็นควานช้างแล้วทำไมวันนี้ลงไปว่ายน้ำอะครับ
อ๋อ คือก็ไม่ไม่ได้ตั้งใจครับ คือสะดุดฮะ วันนี้ว่ายน้ำหลายรอบมากครับ
โอ้ยวันนี้วันนี้ยังเบาๆ soft ๆอยู่ค่ะ เป็นบทที่ง่ายๆหน่อยเนาะ เป็นวันแรกที่ดีค่ะ ถือว่าดีค่ะ
ฝากละครเรื่องเพลิงฉิมพลีด้วยนะครับ ก็อ่านบทแล้วเป็นละครที่สนุกมากเรียกว่าตัวละครทุกตัวมีสีสันมากนะครับ มีทั้งเอ่อเรื่องราวความรักที่แบบต้องติดตามนะครับ แล้วก็เรื่องราวสนุกๆระหว่างนักแสดงทุกๆตัวนะครับรับรองว่าเข้มข้นถูกใจคอละครแน่นอนนะครับ
และที่กำลังมาแรงสุดๆ อีกหนึ่งคนก็ต้องหนุ่มอเล็กซ์แรนเดลที่แฟนๆ ทั้งประเทศกำลังหมั่นไส้ในความป่วนของคุณรามจากละครสามีกันทั่วประเทศ ล่าสุดเจ้าตัวได้มาชิมลางผลงานชิ้นใหม่กับบทบาทใหม่ในฐานะพิธีกรจะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
สวมบทร้ายได้อินจัดจ้านในละครสามีมาแล้ว คราวนี้หนุ่มลูกครึ่งมากความสามารถ อเล็กซ์ เบลนเดล มาประกาศศักดา Love the World ขอรับอาสาเป็นพิธีกรภาคสนามในรายการสมรภูมิไอเดียกับช่วงใหม่ต้อนรับการก้าวขึ้นสู่ปีที่ เก้า นอกจากจะได้เป็นพิธีกรภาคสนามช่วยกู้โลกแล้ว ยังได้เป็นตัวแทนเซเลบคนเดียวของประเทศไทย ไปร่วมแข่งขับรถประหยัดน้ำมันกับเซเลบคนดังทั่วเอเชียที่ประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งสนามนี้หนุ่มอเล็กซ์เดิมพันด้วยหัวใจที่รักโลกอย่างเต็มเปี่ยมจะตั้งใจชิงที่หนึ่งมาให้คนไทยได้ภูมิใจให้ได้เลยละค่ะ
ก็คือเป็นเป็นเหมือนพิธีกรรับเชิญของสมรภูมิไอเดียในเทปที่ผมไปออกก็คือเทปโปรโมทหรือเทปทำให้คนดูรู้จักกับรถพวกนี้และรู้จักกับน้องๆพวกนี้เขาสร้างรถพวกนี้มากับมือแล้วก็ได้แชมป์มาได้แชมป์ของแชมป์ด้วยมาไม่รู้กี่ปีแล้วแต่ว่าเราพยายามจะนำตรงนี้ให้ให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยเก่งในเรื่องของของด้านนี้ด้วยนะในเรื่องของการประหยัดพลังงานก็ติดตามผมด้วยครับ รายการสมรภูมิไอเดียหรือไม่ก็วันที่ เจ็ดแปด กุมภาพันธ์ผมก็จะเดินทางไปฟิลิปปินส์ไปแข่งขันเป็นตัวแทนของ ประเทศไทยก็ ขอให้ให้กำลังใจกันเยอะๆ
ทำเอาแฟนๆ เป็นห่วงกันสุดๆ เมื่อพระเอกหนุ่มหมากปริญถูกแอดมิดเข้าห้องพิเศษโรงพยาบาลศิริราชจากอาการปอดอักเสบเป็นไข้มีเสมหะปนเลือด ล่าสุดวางใจได้เพราะอาการของหนุ่มหมากดีขึ้น เมื่อร่างกายตอบสนองดีกับยาฆ่าเชื้อ และเมื่อเช้านี้ก็ได้ถอดสายน้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว โดยคุณหมอของดเยี่ยมในระยะนี้ก่อน เพราะกลัวว่าอาจจะติดเชื้อได้ ซึ่งหนุ่มหมากก็ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกสามวัน สีสันบันเทิงก็ขอส่งแรงกำลังใจให้หายเร็วๆ และได้มีกำลังไปจิ้นกันต่อกับคิมเบอร์รี่ในละครเรื่องใหม่แอบรักออนไลน์ของผู้จัดพี่แอนทองประสมและคู่กับเบลล่ารานีในเรื่องพบรักของพี่นกฉัตรชัยปีหน้าค่ะ และได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจริงๆค่ะกับกิจกรรม ที วี สาม แฟนคลับอวอร์ด สองพันสิบสาม ที่มีเหล่าแฟนคลับเข้ามาโหวตให้กับนักแสดงผู้ประกาศรายการและละครที่ชื่นชอบผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวีสาม ดอท คอม ทั้งหมดถึง หกหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เสียงโหวตซึ่งสรุปเป็นผลโหวตยอดนิยม สาม อันดับแรกในแต่ละประเภทได้ดังนี้ดาราชายยอดนิยมณเดชน์คูกิมิยะหมากปริญและเกรทวรินทร์ดาราหญิงยอดนิยมยายาอุรัสยาคิมเบอร์รี่และไอซ์กมลเนตรดาวรุ่งชายยอดนิยมเจมส์มาเจมส์จีรายุและท็อปจรนดาวรุ่งหญิงยอดนิยมมิวนิษฐาวาวานิชารีและแพทธัญชนกกูดละครยอดนิยมสื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่นสองต้นรักริมรั้วและแรงปรารถนาซิทคอมยอดนิยมบันทึกกรรมจุดนัดพบและน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์พิธีกรชายยอดนิยมสรยุทธ์สแตมอภิวัตและกิติสิงหาปัตย์พิธีกรหญิงยอดนิยมชมพู่อารยากาละแมพัชรศรีและไบรท์พิชยทัน รายการเด็กยอดนิยมซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้ ดาราการ์ตูนและ The Voice Kids ข่าวยอดนิยม สีสันบันเทิง เรื่องเล่าเช้านี้และโต๊ะข่าวบันเทิง ปกิณกะยอดนิยม The Voice Season สอง สามแซบและ Channel ทรี Superstar สุภาพบุรุษจุฑาเทพ และสำหรับแฟนๆที่ร่วมสนุกโหวตเข้ามาจะได้ลุ้นรับปฏิทินช่อง สาม และปฏิทินครอบครัวข่าว สาม เป็นของขวัญปีใหม่อีกด้วย สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวีสาม ดอท คอม ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาไปหวานจิกหมอนกันต่อกับลีลาพ่อแง่แม่งอนของเฮียราบและคุณหญิงรัศกาในละครสามีนะคะ อ้าว เฮ้ยคุณผู้ชมคะวันขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ